สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับผม อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆ จารัต truck thailand ครับ โอ้โห คลิปนี้อยู่ที่จุดพักรถบรรทุกเขาช่องตะโกครับ ฝนน่าจะเพิ่งตกไปเมื่อกี้นะครับ อากาศเย็นสบายมากเลยครับ อันนี้จอดพักรถอยู่ครับ อู้ นี่ รถบรรทุก จอดพักรถก่อนที่จะลงเขานะครับ โอ้ เย็นสบายมากเลยครับ ฝนน่าจะเพิ่งตกไปประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับ โอ้ย ไม่ได้เจออากาศแบบนี้มาน่าจะ2 เดือนแล้วนะครับ ตรงนี้เย็นสบายมาก นี่ครับ จอดพักก่อนครับ ก่อนที่จะลงเขาครับ บางคันก็เดินทางมาไกลครับ โอ้ อุ้ย รถรอ รถรอ เอ้ย ยังมีอยู่เว้ย บางฝุ่นเว้ย เช็คยาง เช็คยาง เช็คลมยางก่อนครับ อันนี้จะเดินทางไปจังหวัดฉะเชิงเทราครับ จอดพักแป๊บหนึ่งครับ จะพาหนิงหน่องลงเขาช่องตะโกครั้งแรก เป็นไงบ้าง ตื่นเต้นไหม
ครับ
เคยลงหรือยัง
นี่นะ ยังเลย
เขาช่องตะโกเคยลงยัง ยัง
ยังอะ
จะลงเกียร์อะไร
ก็เกียร์ 5
โอ้ รถเปล่าก็ไม่เท่าไหร่ครับ รถเบา อากาศเย็นสบายครับ ออกมาสูดอากาศเย็นๆหน่อย พักรถแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็จะเดินทางต่อครับ ดูเหมือนฝั่งข้างล่างน่าจะฝนน่าจะยังตกอยู่นะครับ นี่ครับ สองข้างทางก็จะมีร้านค้า มีขายพวงมาลัยครับ นี่ โอ้ เขาอังคาร โทรหาเมียแล้ว หนิงหน่อง ตอนนี้เขาขนไม้สับแน่นอนเลยใส่พูนๆแบบนี้นี่ น่าจะเป็นไม้สับนะครับ สองคันนี้น่าจะไปด้วยกัน เขาใช้ FVZ 300 ครับ โอ้ จอดพักก่อน น่าจะมาจากไกลครับ จอดพัก เขาเรียกว่าพักยาง พักเบรกให้มันเย็นหน่อยนะครับ ค่อยลงนะครับ พักสักประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วค่อยลงไปครับ ขนอะไรครับ ไม้สับบ่
ไม้สับครับ
มาจากไหน
มาจาก สำโรงทาบ
สำโรงทาบ
ครับผม
โอ้ พักยาง เอาไปลงไหนครับนี่
คลองรังครับ
คลองรัง อันนี้พนมรุ้งขนส่งครับ โอ้ ไปแล้ว ฮีโน่ ไป ออกเดินทางได้ อึ๊บ อย่า ป๊าป๊า
ใครอ่ะ
ป๊าป๊า
ใคร
ใคร พออยู่ขาตะโก ลุงตีน
อยู่เขาตะโก
ขอลงเตียงหน่อย
เดินทางได้ครับ
ฮะ
ขึ้นอะไรแบบนี้วะ
ฝนก็ตกอยู่ แต่ที่นี่มันยังไม่ตกเนี่ยไอ้เขาตะโกน บอก
มันตกไปแล้วเมื่อกี้ น่าจะครึ่งชั่วโมง
เด้อแค่นี้เด้อ
แค่นี้เด้อพ่อจะลงเขาแล้ว
ใครอ่ะ
อ๋อแค่นี้พ่อจะลงเขาแล้วนี่
ไป
หลานเดินทางปลอดภัยครับ อู้อีสุนี่สวยมากเลย จิก้ารถนอก ผมยังงงเลย สมัยนั้นผมกล้าขับหัวยาวคุณปู่มาได้ยังไง
นี่
ขนแมคโคร120อ่ะ
มานี่นะ
เออ เนี่ยลงนี่แหละ มาได้ยังไงอะลมดูดอะ
อืม
โอ้
มันชันบอกเขานี่
โอ้ชันดิ เบาๆเด้อ ทางชันนะ
เอ้ผม คุณว่าผมเคยมาอยู่
นี่นะ
ใช่
เบาๆเคยมาไหม
โอ้เคยมาอยู่ เคยมาแต่ไม่เคยน่าจะไม่เคยขับมา ยังไม่เคยขับรถใหญ่นะ
อ๋อ ลงเกียร์ช้าๆหน่อย เพราะว่ามันติดรถบรรทุกข้างหน้า ลูกหลานเดินทางปลอดภัยครับ หูเริ่มอื้อแล้ว อย่าประมาทนะครับเราอย่าประมาทนะครับ เพราะว่า เซียนนี่ เซียนนี่
อยู่ข้างทางหลายรายแล้ว
นี่ตรงนี้ส่วนมากมันจะลื่นแถวๆนี้แหละครับ
ใช่ดูนี่ลาดยางมันไอ้ นี้ด้วยถ้าเป็นถนนดำอ่ะมันไม่เท่าไหร่
เนี่ย โอ้รถทัวร์
ตอน
พี่ลงเกียร์อะไร
เกียร์ สี่เกียร์ห้า
สี่ห้า ยังสวยเลยคันนี้ เนี่ยตรงนี้มันลื่นอะไรวะเนี่ย เนี่ยดูอะทำไมพี่กล้าเอาคุณปู่มาวะ ค้น120มาไหม โอ้มาได้ยังไง สารอยู่ข้างหน้านะครับหลานเดินทางปลอดภัยครับ
ต้องผ่านมาทางนี้อีกเหรอ
ฮะ
ต้องมาฝั่งนี้
ต้องมาทางนี้แหละ ต้องขึ้นมาทางนี้แหละ ดูครับ งงกับพวกสแกนเนียวอลโว่อะ ทำไมมันขึ้นได้เอาเพลาเดียวอะ เพลาเดียวไหม ส่วนมากเจอแต่เพลาเดียวนะสแกนเนียกับวอลโว่อะ เครื่องยังใหญ่ไหม แต่ทำไมเขาใช้เพลาเดียวผมก็งงเหมือนกัน
นู่นนู่นดูเซียนนะ
นู่น
เซียน
นู่น เหลือแต่กระบะเลยนั่นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะ
ใช่
โอ้ย อันตรายครับ ก็บอกแล้วว่ามันอันตราย นี่ถ้าฝนตกนี่แทบจะไม่กล้ามานะครับไม่กล้าลงเลย
ไม่เท่าไหร่ดอกเราก็มาช้าๆถ้าฝนตก
นี่ โอ้โหวิกเตอร์คันนี้
สวยจริง
สวย สวยงาม เนี่ยส่วนมากจะถ้ามาทางนี้เทศกาลสงกรานต์อ่ะ จะติดรถบรรทุกอย่างนี้แหละ ส่วนมากจะติดครับแต่ถ้าช่องตะกิวเขาก็จะเปิดแค่ช่วงสงกรานต์ครับ ตอนนี้เขาก็ปิดแล้ววันนั้นวันที่เท่าไหร่วันที่18เขาก็ปิดแล้วครับ ดูอ่ะ ไม่ยังงึดเลยทำไมกล้าเอาคุณปู่มาวะ โอ้ ไอรอบแรกพี่จ้างเขาขับมานะจ้างอาจารย์ชายกับตาดาว
อ๋อ อ่า
จ้างขับมาขนมักทีมาคีบไม้อยู่เขาชะกันนะ
อ่า
แล้วรอบสองเนี่ยรอบสองพี่ก็มาเองทีนี้ รอบสองขน130รุ่น8เลยนะ
นี่
ขนมาจากบ้านจรวยอ่ะ
อืม
ขนมาจากโรงสีตรงนั้นเลย โรงสีตรงบ้านจรวยอ่ะ พี่ขับเองนะรอบนั้นอ่ะ เอ๊ะมา โทรถามอาจารย์ชายว่าอาจารย์ชายลงเกียร์อะไร แกบอกว่าลงเกียร์สองอ้าวพี่ก็ลงเกียร์สองตามนี่
อ่า
อู้ เบรกไม่อยู่อ่ะเบรกแข็งอ่ะ
อืม
โอ้ แบบว่าขานี่เหยียบเบรกอย่างเดียวเลยอ่ะ
อืม
เหยียบกดไว้เลยอ่ะแล้วมันก็ไม่อยู่มันก็ไป
อืม
โอ้ดูมันไปดูไอ้ช่วงไอ้ลงสุดท้ายอ่ะ
ครับ
เนี่ยสุดท้ายอยู่ข้างหน้าน่ะ โอ้แบบ เกียร์สองแบบเครื่องนี่อู้เครื่องนี่ลากกัน เอาเกียร์สองเนาะ
อืมครับ
มันเอาไม่อยู่เนาะโอ้ เร่งแบบโอ้โห โอ้ นึกถึงตอนนี้เลยโอ้ยทำไมกล้าทำไปได้อะ เนี่ยช่วงนี้มันจะชันหน่อย ออมน้องลาบก้อย1 กิโลเมตร เนี่ยโค้งเนี่ยรถเนี่ยบรรทุกอุบัติเหตุนี่ รถบรรทุกนี่ลงบ่อยเหมือนกันนะ นี่ตรงมุมนี่แหละ
อืม
รถพ่วงอะไรเนี่ยหัวลาก เนี่ยพี่ลงเกียร์สองตรงนี้แหละน้อง
ว่า
จากข้างบนนู้นมาลงเกียร์หนึ่งนะ
อืมอืม
มาสับเกียร์สองตรงนี้แหละ เนี่ย เกียร์สองเนี่ยแล้วมันก็ไปเลย เหยียบเบรกชิบหายเบรกแข็งหมดเลยอ่ะ
อืม
เหยียบไม่ลงอ่ะเบรกอ่ะ
อืม
ลงไปแบบมันไปเร็วอ่ะเร็วกว่านี้อ่ะเกียร์สองอ่ะ แล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยถ้าข้างหน้ามีรถนี่ชิบหายเลย
อืมใช่
โชคดีที่ข้างหน้าไม่มีรถเนี่ยไอ้ตรงโค้งเนี่ย
โอ้ นี่เขาสุดท้ายแล้ว
นี่สุดท้ายแล้ว ลงสุดท้ายเลยเนี่ย พี่ก็มาแล้วเกียร์สองเนี่ย โอ้โห วิ่งมาอย่างเร็วเลย มันเอาไม่อยู่เนาะ ตอนนั้นรู้สึกว่าคุณปู่ก็ยังคานเดิมนะ ไม่ใช่คานกว้างอ่ะ โอ้ย แต่ค้ำคูณจริงๆไงครับ คุณปู่เนี่ย ลงมาปุ๊บ พอเห็นตรงนี้โล่ง เออ โล่ง ตรงนี้ไม่มีรถก็โล่งอกหน่อย ถ้ามีรถออยู่แถวนี้น่ะ เออ ลูกหลานลงมาแล้วครับ เดินทางปลอดภัยครับ เจอกันใหม่ครับทุกท่านครับ สวัสดีครับผม